สวัสดีค่ะ เจอกับครูชินะอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ มีเด็กบางกลุ่มอะค่ะที่มาจากครอบครัวที่พ่อแม่ตามใจ อาจจะเป็นเนื่องมาจากว่าเศรษฐกิจในครอบครัวของเด็กคนนี้ค่ะมีฐานะที่ค่อนข้างดี แล้วก็มีฐานะดีเลยนะคะ แล้วก็มีเวลาที่จะดูแลลูกนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะที่พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กกลุ่มนี้ค่ะจะดูแลลูกเป็นอย่างดี แถมอาจจะตามใจด้วยนะคะ แล้วคราวนี้เด็กที่ถูกเลี้ยงดูมาแบบตามใจอะไรก็ได้ทุกอย่างต้องที่หนึ่งต้องชนะแบบนี้นะคะ ถ้ามาอยู่กับ ที่โรงเรียนนะคะ หรือมาอยู่กับเพื่อนในกลุ่มสังคมเล็กๆที่โรงเรียนเด็กแบบนี้ค่ะ เขาจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ยึดตนเองเป็นศูนย์กลางนะคะ เห็นตัวเองเป็นความสำคัญ ฉันจะต้องที่หนึ่งฉันต้องชนะนะคะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ค่ะ ถ้าคุณครูปล่อยไปอะค่ะ เด็กก็อาจจะมีความรู้สึกบางอย่าง ที่ถ้าเขาใช้นิสัยแบบนี้ค่ะต่อไปเขาก็จะไม่สามารถที่จะอยู่กับคนอื่น อยู่กับสังคมอื่นได้นะคะ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของครูนี่แหละค่ะ ที่จะต้องทำอย่างไรให้เด็กที่มาจากครอบครัวที่ถูกตามใจอะค่ะ เขาได้รู้สึกว่า เขาจะต้องอยู่กับสังคมเล็กๆเหล่านี้ได้อะค่ะ โดยที่เขาไม่รู้สึกว่าเขาจะต้องชนะ ไม่ต้องที่หนึ่งก็ได้ ไม่ต้องชนะก็ได้มีอะไรแบ่งปันกันนะคะ ซึ่งนิสัยที่การที่ถูกตามใจอะค่ะตั้งแต่ที่บ้านนะคะ เด็กอะค่ะพอมาถึงที่โรงเรียน คราวนี้มันก็ต้องอยู่ที่เทคนิคและวิธีการของคุณครู ว่าคุณครูจะทำอย่างไรให้เด็กกลุ่มนี้ค่ะเขามีความรู้สึกว่า เขา เป็นที่รักของทุกคนนะคะ แบ่งปันช่วยเหลือไม่ต้องเป็นที่หนึ่งนะคะ ชนะใจทุกคนได้ด้วยความรักด้วยการแบ่งปันนะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ง่ายๆมากค่ะ คุณครูก็แค่ไม่สนใจบ้างในบางครั้ง แต่ต้องทำอย่างมีเทคนิคนะคะ ไม่ใช่ไม่สนใจแล้วปล่อยปละละเลยแล้วไปประชดเด็ก อันนี้ผิดอย่างมหันต์เลยนะคะ คุณครูไม่สนใจบ้างในบางพฤติกรรม แต่อยู่ในความรู้สึกและสายตาของคุณครูนะคะ อย่างที่สองคุณครูก็ต้องใช้คำพูดที่กระตุ้นเด็ก ให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาทำอย่างนี้ทำพฤติกรรมอย่างนี้เขาจะไม่มีเพื่อนเขาจะไม่มีเพื่อนเล่น จะไม่มีใครอยากเล่นด้วย แล้วสิ่งนั้นก็จะเกิดกับเขาจริงๆนะคะ เด็กจะฉลาดแล้วก็จะเรียนรู้ พฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ ถ้าเขาทำพฤติกรรมไหนแล้วเขารู้สึกว่าไม่มีความสุข เขาก็จะไม่ทำพฤติกรรมนั้นอีกนะคะ แล้วคราวนี้คุณครูก็แค่พูดกระตุ้นว่าเห็นไหมลูกทำแบบนี้แล้วเพื่อนจะเกิดปฏิกิริยาอย่างนี้กับลูกนะคะ เพราะฉะนั้นลูกต้องทำอย่างไรล่ะ คุณครู คุณครูก็ต้องให้คำแนะนำเลยอย่างไรที่เด็กต้องทำและอย่างไรที่เด็กไม่สมควรทำอันนี้สำคัญที่สุดนะคะคำพูดของคุณครูสำคัญที่สุดนะคะ พฤติกรรมแบบไหนที่เด็กต้องกระทำบอกเด็กไปเลยค่ะแล้วเด็กก็จะทำพฤติกรรมนั้นอีกครั้งและหลายๆ ครั้งถ้าเขาทำแล้วเขามีความสุขเขาเจอว่าเขาทำแล้วเขามีความสุขและเขามีเพื่อนเพิ่มขึ้นนะคะ